สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็นำเอาหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ชมแล้วนะครับผมครั้งนี้ก็จะเป็นหุ่น Die Cast Metal นะครับ ก็เป็นหุ่นรถยนต์นะครับ แล้วก็ แต่ว่ามันเป็นเหล็กมันมีโลหะผสมไม่ใช่เหล็กทั้งหมดนะครับเรียกว่าเป็นหุ่นที่มีโลหะผสมนะครับ ซึ่งยุคปัจจุบันก็จะหาดูยากเล่นยากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเก่าเก็บนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกสนุกทุกคลิปนะครับผมก็พยายามสรรหามา ของเล่นแปลกๆที่ยังไม่ค่อยมีท่านใดรีวิวให้ดูนะครับ ผมก็ไปหามารีวิวให้ชมกันเป็นประจำนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า วันเนี้ยหุ่นมันทำไมถึงแปลกนะครับ ผมทำไมถึงต้องมารีวิวนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเจ้าหุ่นตัวเนี้ยนะที่สำคัญนะครับมันเขียนว่า Die Cast Metal นะครับผมนะฮะนี่อันนี้จะเขียนว่า Race Mini-Bot นะครับ อันนี้อ่านง่ายนะครับ Race Mini-Bot นะครับ ข้างบนจะเขียนว่า Transformable นะครับ ก็แปลงร่างใน 2 รูปแบบนั้น อันนี้เป็นรถคล้ายๆรถมินินะครับ แล้วก็แปลงเป็นหุ่นยนต์นะครับ ผมแปลงเป็นหุ่นยนต์ มีอาวุธให้ 1 ชิ้นนะครับ นี่เป็นคอลเลกชันก็รุ่นนี้เขาก็จะมีหุ่นหลายตัวนะครับ เป็นคอลเลกชันนะครับ Collection Die Cast Series นะครับ มีหุ่นหลายแบบนะครับ ข้างในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้หุ่นคล้ายๆกับหุ่นกันดั้มแต่ไม่ใช่นะครับผม อันนี้เป็นรถมินิ ด้านล่างกล่องนึงครับเป็นซีรีส์นะครับผม จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ แต่ว่าพวกนี้ผมไม่ได้ซื้อเก็บไว้นะครับผม อันนี้ก็เก่าเก็บนะครับ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ นี่ Race Mini-Bot นะครับผม ด้านหลังกล่องก็มีวิธีการแปลงร่างให้ครับก็มี 1 2 3 4 5 5 ขั้นตอนก็จบนะครับผม ก็คงให้เด็กเล่นนะครับ แปลงร่างไม่ยาก ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะไปตั้งโชว์ได้ครับ มันมีสเกลครับ1:32นะครับผม เป็นสเกลคือว่าเข้ากับพวกตกแต่งบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นแบบนี้ครับนี่ที่สำคัญตรงนี้ฮะ มันจะเป็นรถคล้ายๆว่ามีโลหะผสมนะครับ มาดูอีกแบบนะครับผม อันนี้แบบคล้ายๆรถซิ่งนะครับผมเนี่ยก็เลยเขียนว่าRacing-Bot นะครับ Die Cast Metal เหมือนกันนะครับผมแปลงร่างได้2รูปแบบเหมือนกันนะครับหุ่นพวกนี้นะครับเป็นหุ่นที่ว่าผมเก็บแล้วที่บ้านถูกน้ำท่วมนะครับ ก็เลยเก็บหนีไม่ทันก็เลยหล่นลงน้ำไปแล้วกล่องก็เลยเสียหายไปนะครับผมแต่ว่าตัวรถนี่ยังดีอยู่นะครับนี่ Transformable นะอันนี้ก็จะเป็นหุ่นในซีรีส์เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลายแบบเหมือนกันนะครับผมนะในซีรีส์นี้ครับนี่ด้านข้างกล่องก็จะแปลงร่างได้2รูปแบบแบบนี้ ด้านหลังกล่องอันนี้ก็แน่ๆนะครับนี่คือ Super Racing-Bot นะครับ Die Cast Metal นะครับสเกลเท่ากันนะครับ1:32นะครับผม Die Cast Series นี่ก็คล้ายรถซิ่งนะครับผมดูหน้าตาคล้ายๆรถเบนซ์ด้วยนะครับ อันนี้จะโหลดเตี้ยนะครับ แปลงร่างก็ 1 2 3 4 4 ขั้นตอนนี้จะแปลงง่ายกว่านะครับ มีการล็อกแล้วก็มีการเรียกว่าดันเข้าไปนะครับผม ในนี้ก็จะมี 1 2 3 4 5 6โหอันนี้ก็จะมีหลายแบบนี่ตัวใหญ่นะครับผมดูแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่มีเป็นรถคล้ายๆหัวลากนะครับรถดับเพลิงแล้วรถพ่วงรถบรรทุกอย่างนี้นะครับผม ด้านล่างกล่องก็เหมือนกันนะครับหมดแล้วครับนี่ตกน้ำเลยเสียนะครับ นี่ครับ not for children under 3 year นะครับก็คือว่าไม่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า3ปีนะครับผมนะฮะมาดูด้านในนะครับอันนี้นำเข้ามอกนะครับมีมาตรฐานเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม เราดูทีละตัวเลยนะครับ มันเป็นแพ็คมาแบบนี้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับในด้านหลังเดี๋ยวเราดูวิธีการแปลงร่างสวยงามมากครับผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นเหล็กผสมหนักมากเลยนะครับหนักจริงๆครับผมนะฮะเป็นเหล็กผสมแข็งแรงทนทานแต่ที่สำคัญสกรีนสวยมากครับสกรีนคมกริบเลยนะครับผมเนี่ยฮะ Race Mini นะครับเป็นสกรีนนะครับไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับสกรีนได้สวยๆนะครับเหมือนกับรถที่ว่าเอามาตั้งโชว์นะครับอันนี้มีไฟใสด้วยนะครับผมนี่ฮะทำเหมือนจริงๆแล้วครับทำเหมือนรถ1:32นะฮะนี่อันนี้จะเขียนว่า China Printed นะครับผมเป็นของจีนแท้แน่นอน 1000% นะครับนี่เป็นร่างหุ่นนะครับดีนะครับผมแข็งแรงมากๆนะครับเขาก็จะเล่นได้เหมือนรถ ปกติทั่วไปนะครับนะฮะ แข็งแรงมากครับมีปืนให้กระบอกหนึ่งนะครับเป็นสีทองแวบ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 เลยครับผมโอ้โหสวยจริงๆครับผมนะฮะของเล่นเก่าเก็บครับผมว่าก็เกือบจะ20ปีไม่กว่า30ปีแล้วครับผมนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็น รถซิ่งนะฮะ Racing-Bot นะครับ อันนี้จะคันใหญ่กว่านะครับผมนะฮะมีอาวุธปืนให้หนึ่งกระบอกเหมือนกันนะครับผม แน่นอนครับสีทองแวบๆเหมือนกันนะครับสมัยก่อนเขาจะชุบโครเมียมสีทองสีเงินได้สวยมากๆนะครับผมแล้วก็ทนทานด้วยนะครับผมอย่างนี้ก็หาเล่นยากนะครับ นี่ฮะอันนี้ดูสึกจะคันใหญ่กว่าลองวัดขนาดดูครับ อันนี้ขนาดเขาจะยาวอยู่ที่ประมาณสัก14เซนนะครับผม นี่ฮะ14เซนนะฮะความกว้างเขาอยู่ที่ประมาณ5เซนครึ่งนะครับ ความกว้างตัวรถ5เซนครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะสั้นกว่านะครับรถมินิก็ต้องเล็กกว่าอยู่ที่12เซนนะครับ12เซนนะครับ ความกว้างจะหนากว่าหน่อยหนึ่งก็เป็น6เซนนะครับผม6เซนนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับได้ดูร่างรถนะเป็นนี้เป็นร่างรถนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นร่างรถนะครับ โอ้เล่นได้เหมือนกันนะครับ เอาไปตั้งโชว์ได้เหมือนเลยนะครับผม สวยมากครับแค่นี้ก็สวยจริงๆแล้วครับผมนะฮะเราสามารถที่ไปตั้งในตู้โชว์ก็เข้าสเกลได้นะครับผมนะฮะ สวยงามจริงๆครับ ผมชอบสกรีนนะน้ำหนักดีนะครับนี่ก็สกรีนลงไปเลยนะครับนี่ฮะคมกริบเลยนะครับผม สวยจริงๆนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นใสๆเหมือนท้ายรถเบนซ์มีทะเบียนด้วยนะครับผมมีทะเบียนด้วยนะครับนี่ด้านล่างตัวหุ่นนะครับนี่ฮะรู้สึกจะเป็นงานชุบโครเมียมอยู่ด้านในนะครับ ชุบโครเมียมด้วยนะครับผมชิ้นงานชุบโครเมียม มาลองแปลงร่างเล่นกันดีกว่านะครับก็ตามขั้นตอนนะครับ1 2 3 4นะครับอันนี้แค่เปิดออกหมดเลยนะครับก็จะเปิดนี่ดึงไปข้างหลังดึงไปข้างหน้าเปิดฝาออกแล้วตอนนี้ก็หมุนเอาขาลงนะครับผมแล้วก็พับตรงนี้ลงแล้วก็ดันเข้า นะครับกลางตรงนี้ลงนะครับ ขาขึ้นหน่อยโอเคไม่ยากครับผมนะเพราะว่าให้เด็กเล่นก็คงไม่ยากนะครับก็คือนี่เอาขาออกปุ๊บเนี่ยนะดึงฝาออกนี่ไหมครับนะหมุนสักหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็เอานี่ออกเอาขาออกนะครับนี่ฮะอันนี้ก็เอาไปตรงนี้ปุ๊บเอาตรงนี้ลงแป๊บ นี่ขึ้นก่อนฮะ นี่ขึ้นปุ๊บแล้วก็หมุนปุ๊บนะฮะอันนี้ นี่ขึ้นบ้างนะครับ นี่ก็ได้ขาแล้วครับผม นี่ก็เป็นขาแล้วครับตอนนี้เราก็มาดูส่วนหัวครับผมส่วนหัวก็ดึงขึ้น นี่ดึงขึ้นแบบนี้ฮะปุ๊บก็ได้ส่วนหัวส่วนแขนนะครับแขนก็ยืดออก ยืดออกเลยครับ พับออกปุ๊บ นี่ก็เป็นแบบนี้แล้วนี่แขนตรงนี้กางออก ฮะปุ๊บ อันนี้กางออกนะครับ ปุ๊บนี่ เอาแล้วครับตรงนี้ก็พับลงหน่อย นี่ก็ปุ๊บอันนี้ก็โอเคอยู่อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ มาดูส่วนนี้ครับตรงนี้ก็พับลงวับนะ แล้วก็ดันเข้าไป ให้สุดนี่ก็สุดแล้วนะครับผมติดแล้วนะฮะสุดแล้วก็เป็นแบบนี้เองนะครับ อันนี้ก็เลยมาขาลงปึ๊บ ปึ๊บโอเค เรียบร้อยแล้วครับหุ่น ได้แล้วครับก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้น่าจะติดไปเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ Mini-Bot นะครับ Race Mini-Bot ลองถือวุฒหน่อยนะครับผม ถือวุฒก็เสียบเข้าไปที่มือ เรียบร้อยแล้วครับ Mini-Bot มาดูตัวหุ่นครับ สูงอยู่ที่ประมาณสัก12เซนครึ่ง นะครับสูงที่ประมาณสัก12เซนครึ่งนะครับเนี่ย12เซนครึ่ง12เซนนะครับผม ขาตรงนี้ดัดไม่ได้นะเพราะมันติดดึงนี้ฮะดึงนี้ก็สุดแล้วฮะก็ติดแล้วฮะ ดัดไม่ได้นะครับก็เป็นแบบนี้นะด้านหลังนะครับ เอาละเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ท่าอย่างนี้เองนะครับตรงนี้มือนี่หมุนได้ นะมือนี่หมุนได้นะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับมาดู หุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับผมลองแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์บ้างนะครับในการแปลงร่างเขาก็มีให้เราแกะตรงนี้ออกเหมือนกันครับแปลงร่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะโอเค ง่ายมากนะครับผมก็ให้เด็กเล่นก็ต้องง่ายๆนะครับทำยุ่งยากเด็กก็เล่นไม่ได้นะครับแกะฝาออกก็ ไม่เหมือนรถพวก Transformer อื่นๆนะครับเขาจะแปลงร่างยากนะครับผม เปิดท้ายออกลองดึงตรงหัวส่วนออกก่อนครับนี่ครับเอาหัวออกง่ายดีนะครับ แล้วก็เอาฝาขึ้นนี่ฮะเอาฝาขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็เอาฝาขึ้นแล้ว นี้เราก็เอาขาออก อันนี้ก็จะแข็งแข็งนิดนึงฮะเรียบร้อยแล้วครับกางขาออกหน่อยนะครับนี่โอเคครับนี่ลงแป๊บ นี่ลงแป๊บ เรียบร้อยแล้วครับ มือก็เหมือนเดิมนะครับกางออกนะแต่ว่า ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราหมุนประตูออกมาได้นะครับผมหมุนด้านประตูออกมาได้นะครับแล้วก็หมุน ลองหมุนดูนะครับ โอ้แกะ มันจะแน่นหน่อยนะครับผมอ๋อหมุนอย่างนี้นะครับผมหมุนมาแล้วฮะโอเคก็เป็นมือแบบนี้ นะได้แล้วครับโอเค นี่เราก็หมุนมือลงอ้อ เรียบร้อยแล้วครับเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ส่วนหัวนะครับก็เอาขึ้นนะครับแล้วก็ ดันเข้าไป โอเคโอ้หัวตัวนี้ชุบโครเมียมด้วยนะครับผมสวยมากๆเลยครับนี่ หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยครับผม ฮะ สวยมาก โอเคครับนี่ก็ปึ๊บพับเข้าไป โอเคแค่นี้ก็เท่แล้วครับนี่อันนี้มาใส่ปืนนะครับใส่ปืนถือปืนตั้งหน่อยจะได้เท่ๆ โอเค เรียบร้อยแล้วครับก็ได้เป็นหุ่น2ตัว2แบบนะครับ2สไตล์หน้า หุ่น Mini-Bot กับหุ่น Racing-Bot นะครับ ตัวนี้เขาก็จะ สูงกว่านิดนึงนะครับผม กดด้านหลังมาไปโอเคติดๆจะได้แน่นๆสูงกว่านิดนึงมาเปรียบเทียบหุ่นนะครับลองดูนะครับว่าสูงเท่าไหร่เอ่ยนะครับผม สูงอยู่ที่ประมาณสัก13 เซนครึ่งเกือบ14 เซนนะครับผมนะฮะ3 เซน14 เซนนะครับก็ประมาณนี้สูงกันนิดเดียวครับไม่มากนะครับ นี่ก็ได้ละแขนตรงนี้เขาก็คงจะพับขึ้นได้นะครับแต่ว่าหมุนไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่เพราะมันติดประตูอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วครับนี่ลองถือปืนใหม่ เรียบร้อยแล้วครับ ได้ดูหุ่น2รูปแบบเป็นหุ่น die-cast เก่าๆนะครับผมชอบในร่างรถมาสวยดีครับแต่ร่างหุ่นก็ดูแล้วคลาสสิกนะครับผม จะหาหุ่นที่จะเหมือนแบบนี้มันไม่ค่อยมีนะครับนะเป็นหุ่นแบบสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับผมฮะหน้าตาก็หล่อเหลา นะมีการทำสีที่ดีนะครับผมนะฮะแค่นี้ก็เด็กๆก็เล่นได้ก็ ชอบแล้วครับผมนะฮะ นี่เป็นหุ่น ก็แน่นดีครับแข็งแรงดีครับผมนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยว มาดูรอบๆตัวกันดีกว่านะครับผม เรียบร้อยนะครับก็ได้ดูหุ่นแปลกๆนะครับหุ่นเก่าเก็บแปลงร่างเป็นหุ่น die-cast นะครับ metal นะครับระหว่าง Race Mini-Bot นะครับกับ Racing-Bot นะครับ2แบบ2ตัวนะครับ2สไตล์นะครับผมก็เป็นรถเก่าๆมาเล่นให้ดูมารีวิวให้ชมนะครับเพราะว่าหาดูยากจริงๆนะครับ2ตัวนี้ครับผมก็คงจะหาซื้อไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขนมกันบ้างดีกว่าขนมแปลกๆในยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าเป็นขนมย้อนยุคนะครับผมนี่นะครับเด็กๆก็คงได้เคย อมลูกอมนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นลูกอมอมยิ้มแปลกๆก็คือว่าเป็นรูปปากแลบลิ้นนะครับตรงนี้ก็คงเป็นจุกให้ดูนะครับคล้ายๆกับ ที่จุกนมเด็กนะครับผม จะไม่มี ยี่ห้ออะไรบอกนะครับบอกแต่ว่าวันเดือนปีที่ว่าจะหมดอายุนะครับก็คือวันที่15เดือน5ปี 2022 นู่นนะครับผมมีอยู่แค่นี้ครับผมไปซื้อมาก็อันละ5 บาทนะครับผมเนี่ยฮะพออมไปปั๊บมันก็กลายเป็นว่าเด็กก็แลบลิ้นอย่างเงี้ยนะครับอ้าปากแลบลิ้นนะครับนี่แปลกดีนะครับผมก็เอามารีวิวให้ชมนะครับผมนะฮะเผื่อว่าใครชอบของแถมขนมแปลกๆอยากสะสมก็ลองไปหาดูครับตามหน้าโรงเรียนนะครับก็จะมีรถต่างๆนะครับแถวหน้าโรงเรียนเขาก็จะมีของเล่นแปลกๆมาขายเป็นประจำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ลองไปเดินดูตามหน้าโรงเรียนหาง่ายครับผมชิ้นก็ไม่แพงครับ5 บาท 10 บาทนะครับเป็นของเด็กเล่นของเด็กกินนะครับผมเราก็มาเอามาเล่นเอามา ดูอย่างเงี้ยครับมันก็แปลกดีนะครับผมซึ่งต่อไปก็จะหาดูยากนะครับผมนี่อย่างหุ่น2ตัวเนี้ยครับก็ซื้อเก่าเก็บมานานแล้วครับผมก็สมัยนี้ก็คงหาไม่ได้แล้วครับผมนะฮะหุ่นเก่าเก็บนี้นะเป็นหุ่น Die Cast Metal นะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ได้ดูทั้งของเล่นทั้งขนมของกินแปลกๆไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาหุ่นแปลกๆนะครับของเล่นแปลกๆมารีวิวให้ชมอีกนะครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันสนุกๆนะครับผมเรื่องราวของเล่นก็จะมีให้ชมเยอะแยะมากมายก็มีทั้งของใหม่ของเก่านะครับแต่ว่าผมจะเน้นหาของแปลกๆมารีวิวให้ชมนะครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอขอบคุณมากๆครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ